บุคคลธรรมดา แต่เป็นพระบรมโพธิสัตว์ ผู้มาบังเกิดเพื่อสั่งสมบุญบารมี ในรุ่งเช้าวันนั้น ลุกขเทวาเห็นว่า หญิงหมัน กำลังต้องการลูก และเห็นว่านางเป็นผู้มีบุญพอที่จะเลี้ยงทารกผู้มีบุญนี้ได้ จึงดลบันดาลให้หญิงหมัน เดินไปที่โคนต้นไทร เพื่อทำสรีรกิจ นางได้พบทารกน้อย ผู้มีผิวพรรณงดงามดุจทองคำ จึงรู้สึกตื่นเต้นดีใจเป็นอย่างมาก และก็เกิดความรักในทารกน้อยนั้น เหมือนกับเป็นแม่ ผู้ให้กำเนิดจริงๆ ไปเหลียวซ้ายแลขวาไม่เห็นพ่อแม่ของเด็ก จึงรู้ว่าทารกน้อยนี้ถูกทอดทิ้งอย่างแน่นอน นางจึงรีบแก้ผ้าพันท้องออก แล้วโลหิตและมลทินครรภ์ของทารกน้อย มาทาตัวเองให้แปดเปื้อน ไปดูเหมือนว่าเพิ่งจะคลอดบุตรมาใหม่ๆ แล้วก็รีบอุ้มทารกน้อย มาบอกกับเหล่าบริวารว่า ตนได้คลอดบุตรแล้ว พวกบริวารต่างก็พากัน ร่าเริงยินดี ได้ส่งหนังสือไปแจ้งข่าวดี ให้พ่อแม่ของสามีทราบ และพานางเดินทางกลับไปยังนคร ราชคฤห์ตามเดิม หมู่ญาติ เลยตั้งชื่อให้กับทารกน้อยว่า นิโครธกุมาร เพราะ ทารกเกิดที่ใต้โคนต้นไทรนั่นเอง ในขณะเดียวกัน หญิงสะใภ้ของอนุเศรษฐีกรุงราชคฤห์ กำลาพ่อแม่ของสามี เดินทางกลับบ้านเกิดเพื่อคลอดบุตรเช่นกัน และก็ได้คลอดบุตรที่ใต้กิ่งไม้แห่งหนึ่ง ในระหว่างทาง พวกญาติเลยตั้งชื่อให้ทารกนั้นว่า สาขกุมาร เพราะเกิดใต้กิ่งต้นไม้นั้น ส่วนภรรยาของช่างชุนผ้า ที่อาศัยอยู่กับท่านมหาเศรษฐี ก็ได้คลอดบุตรบนกองผ้าเก่า พวกญาติจึงตั้งชื่อให้ทารกว่า โปติกะ ทารกน้อยทั้งสามนี้ ได้ถือกำเนิด ในวันเดียวกันนั่นเอง ท่านมหาเศรษฐี ปลาบปลื้มยินดีมาก ยิ่งมาทราบว่า มีทารกน้อยอีก2 คน ที่เกิดวันเดียวกันกับนิโครธกุมาร หลานของตน จึงสั่งให้คนไปนำมาเลี้ยงไว้ ร่วมกันกับนิโครธกุมาร กุมารทั้งสามเติบโตขึ้น พร้อมกับความรักกันฉันเพื่อน จากนั้นก็ถูกส่งไปเรียนศิลปวิทยา ที่เมืองตักกศิลา ลูกเศรษฐีทั้งสอง ได้ทรัพย์ เป็นค่าสอนแก่อาจารย์ คนละพันกหาปณะ จึงได้เล่าเรียนก่อน ส่วนโปติกากุมาร ไม่มีค่าเล่าเรียน จึงต้องคอยเรียนวิชา จากนิโครธกุมารอีกทีหนึ่ง นิโครธกุมารจึงเป็นทั้งนักเรียน และก็เป็นครูไปในเวลาเดียวกันด้วย เมื่อกุมารทั้งสาม สำเร็จการศึกษาศิลปวิทยาแล้ว ก็กราบลาอาจารย์ เพื่อเดินทางกลับบ้าน ระหว่างทาง ทั้งสามกุมาร ได้ชักชวนกันออกเที่ยวไปตามชนบทต่างๆ เพื่อหาประสบการณ์เพิ่มเติม และได้เที่ยวไปจนถึงเมืองพาราณสี แต่พาการหยุดพักผ่อนนอนหลับ ที่โคนต้นไม้ ส่วนว่าเรื่องราวความกตัญญู และอกตัญญูจะดำเนินต่อไปอย่างไร และจะเกิดขึ้นกับใครนั้น เราคงต้องมาติดตามรับฟังกัน ในวันถัดไปแล้วนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ ก็ให้ทุกท่าน มันฝึกฝนอบรมตนเองให้สมบูรณ์ พร้อมในทุกๆด้าน และก็มันปฏิบัติธรรม ทำใจหยุดใจนิ่งกันเป็นประจำ จนกว่าจะได้เข้าถึงพระธรรมกาย ภายในตัวกันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพลานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกายโดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ
ธรรมกายเจดีย์มณีอนันต์จักรวาลอำนวยสุขทุกสถานตราบนิพพานถึงสุขแห่งธรรม มาเถิดท่านผู้ใจบุญมาช่วยค้ำจุน พระพุทธศาสนา ร่วมกันสถาปนา มหา ธรรมกาย เจดีย์